อันนี้จะเป็นขบวนการเซนไตนะครับตั้งแต่ยุคแบบ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแต่ละยุคเนี่ยเขาเรียงไว้เลยนะ นี่เริ่มตั้งแต่ยุคโชวะเห็นไหมหนึ่งเก้าเจ็ดห้าอันนี้ผมไม่ทันนะ ซึ่งมันจะไล่ไปแต่ละยุคเลยครับขบวนการเซนไตนะครับส่วนผมจะมาทันนะครับแถวๆยุค เก้าสิบ นะครับอันนี้ยุค แปดสิบ กว่าๆนะนี่จะมาทันช่วงยุคนี้เลยเจ็ตแมนนะครับนี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับแล้วต่อมาเลยก็ขบวนการเอลเสาจูเรนเจอร์นะครับอ่าไดเรนเจอร์นะครับนี่แล้วก็คาคุเรนเจอร์นะครับโอเรนเจอร์นี่ก็ยังทันอยู่นะครับอยู่แถวยุคนี้ที่ผมดูนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูทั้งหมดนะซึ่งมันเยอะแยะมากครับแล้วก็ส่วนใหญ่ตัวพระเอกมันก็จะเป็นสีแดงนะครับอันนี้คือยุค gen หลังๆแล้วนะครับเนี่ย สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับซึ่งจาก สองพันสิบสี่ นะครับเรามาต่ออีกด้านหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่พอครับนี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ไล่มานะครับเซนไตไล่มาจนล่าสุดครับนี่ก็คือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองโกจูเจอร์ครับอ่าเท่เลยครับผมไล่ให้ดูโปสเตอร์อีกทีนะโอ้โหเนี่ยเรียงแบบเจ๋งมากอ่ะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่จะเป็นรวมนักรบทั้งห้านะครับในแต่ละยุคเหมือนกันนะครับเริ่มตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับผมนี่โอ้โหเท่มาก